นี่มันแย่แล้วนะ
เย้ย เยอะ
เอานี้แล้วน้องเขาก็เปลี่ยนชุดซะ
เก่งในถ้ามันขาดขึ้นมาจะทำไงล่ะครับเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่ผมเป็นมากเลยไง
โรคจิต
ก็เพราะใครเล่า
ทานบามคุเอนอยู่
ทำไมล่ะ
เพราะชอบน่ะ
ถ้าชอบแล้วหยิบตามใจชอบก็ไม่ต้องมีตำรวจกันแล้วล่ะจ่ายเงินด้วยสินี่เธอใช้ชีวิตอยู่รอดได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
วาดภาพระบายสีเอาน่ะ
อย่างอื่นล่ะ
ก็วาดภาพระบายสีเอาน่ะ
จะเอ๋ย
ก็วาดภาพระบายสีน่ะ
ไม่มีคำพูดอื่นแล้วหรือยังไง นี่แล้วนะครับ
ฮะงั้นเหรอทำไมล่ะ
ทำไมเนี่ยนะนั่นก็เพราะ
โซราตะ
มาสภาพนี้อีกแล้วเหรอครับเนี่ยไปใส่ท่อนล่างก่อนได้ไหมคิดได้ด้วยฉันหรือยังไง
โซราตะชอบแบบไม่ใส่อะไรข้างในมากกว่ามิสกิว่า
หา
ถูกต้องแล้วล่ะมัชิราน
เล่นอะไรน่ะผมต้องลำบากสอนชินนะขนาดไหนรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะเช้าแล้วนะเช้าแล้วนะ
ตอนเช้าจะไม่มาแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาสิอย่าพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสิ
อรุณสวัสดิ์
จื๋ย เฮ้ย เฮ้ย
ทานหน่อยไหม
เฮ้ยหยิบมาอีกชิ้นงั้นเหรอเนี่ย
เอ๋
ขอบคุณมากๆครับ
ขอโทษนะต้องขอโทษจริงๆนะ
บอกว่าไม่เป็นไรไงล่ะก็แค่จ่ายส่วนที่จะครบแค่นั้นเองแหละจะว่าไป
พูดถึงเธอนั่นแหละ
อ๋อได้เวลาไปทำงานแล้ว ค่าบาคุเฮนเดี๋ยวถ้าเงินออกแล้วจะจ่ายคืนให้นะแล้วเจอกัน
โซราตะ
อ๋อสอบเสร็จแล้วงั้นเหรอ เธอนะขอโทษทุกคนบนโลกที่ตั้งใจอ่านหนังสือสนะ
ขอโทษนะคะ
พูดจากใจหน่อยสิ
ตายังอีกเหรอ
อ๋อเย้ย
ขอบคุณมากๆครับ
ทำไมเหรอ
คือคุณชินะ กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
กำลังทานบามคุเอนอยู่
ทำไมล่ะ
เพราะชอบน่ะ
ถ้าชอบแล้วหยิบตามใจชอบก็ไม่ต้องมีตำรวจกันแล้วล่ะ
โซราตะคือผู้ชายคนแรกของฉัน
เอ้ย
นี่เธอผู้ชายอะไรนั่นครั้งแรกที่ว่าน่ะคือ
มันไม่ใช่นะนี่ชินะเธอน่ะ
ฉันดีใจนะที่โซราตะเป็นคนแรกของฉัน
มันสีที่สุด
เดี๋ยวก่อนสิเอาอย่ามา
แล้วตอนที่อยู่อังกฤษฉันรู้จักแต่ผู้หญิงโซราตะจึงเป็นผู้ชายคนแรกที่ฉันรู้จักนะ
แล้วทำไมไม่พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกล่ะ น้องสาวชื่อยูโกะครับ
ฮะพี่ชายคนนั้นเป็นใครกันเหรอ
ยูโกะก็ด้วยอย่าพูดเหมือนฉันโดนจับได้ว่ามีชู้สิชินะน่ะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน
เธอน่ะเป็นอะไรกับโซราตะเหรอ
โอ้ยเธอเองก็ด้วยมีความสัมพันธ์แบบไหนกับพี่ชายงั้นเหรอ
ก็เพิ่งบอกว่าเป็นน้องสาวไงเล่า
โซราตะคือเจ้านายของฉัน
ช่วยฟังกันก่อนได้ไห นั่งคุกเข่าซะเอ้ยไม่ใช่แบบนั้น น่ารักมากๆเลย ชีนะวันนี้เธอพูดมั่วเร็วเป็นประหลอดเลยนะช่วยเหยียบเบรกไว้ก่อนได้ไหม พลาดได้เย้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
พี่ชาย
อ่าฮะ
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายอยู่กับผู้หญิงเปลือยโอ้ยจะเป็นลม
สุดๆจนได้นะสิ โดนเห็นหน้าตอนร้องไห้ด้วย และตอนเป็นไข้ก็อีกคอยพยุงเราตลอดด้วยอ่ะ ใช้โอกาสช่วงนี้เอาชนะใจเขาไปซะเลยสิ อย่ามาพูดบ้าๆนะ ถ้างั้นก็ลองไปยั่วยวนเขาแล้วก็ผลักเขาลงเตียงไปเลยสิ เดี๋ยวสิโทราจิโร่
เจ้านั่นชื่อโทราจิโร่เหรอ
ยายนี่ทำไมถึงไม่เคาะก่อนล่ะ
ทำแล้วแล้วประตูก็เปิดอยู่แล้วด้วย
ฮะ
ฮะ โอ้ย
ตัวเรานั้นคือชาวโลก ทดสอบทดสอบไหม
ทำไมท่านพี่ถึงไม่กลับมาบ้านช่วงวันหยุดฤดูร้อนทั้งที่บอกเองว่าจะกลับมาล่ะคะ
นั่นน่ะนะก็เพื่อชอบผู้หญิงในโตเกียวจากเจ้าไงล่ะ <laughs> แล้วก็จะได้ทำเรื่องอย่างว่าเยอะๆยังไงล่ะ พอพูดไปแค่นั้นแหละก็บอกว่าจะไปหาให้ได้เลย
แม่เป็นต้นเหตุเองสินะ
อยู่กันสองคนที่ไหนเล่า
นี่หมายความว่ายังไงกันเนี่ย สงสัยความสัมพันธ์กับคุณชีนะงั้นเหรอ
เดี๋ยวสิใจเย็นๆก่อนดูสิเข้าใจผิดกันไปใหญ่ละเอ้าหลับไปแล้ว
ง่วงนอนจังเลยเพราะโซลาตะไม่ยอมให้นอนทั้งคืนเลยนะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่บอกแล้วไงว่าเข้าใจผิดนะ
โซลาตะถึงจะไม่ได้เรื่องแต่ก็ทำให้รู้ตั้งกี่รอบ
ช่วยอยู่เงียบๆหน่อยได้ไหม
แต่คงนั่นแหละเงียบไปเลย
ฉันเหรอ
ฉันรู้สึกปวดไปทั้งตัวตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ก็นะคุณ
เดี๋ยวก่อนสิเธอกำลังเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะ
ฉันเองก็นอนล่ะ
เอ๊ะ
นอนบนเตียงของโซลาตะด้วย
ฮุเรฮุเรยูโกะ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ยูโกะอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะเฮ้ย
ฉันเลยล่ะ
ฟังดูสุดยอดจังเลยนะนั่นนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
ยูโกจังตั้งใจสอบเข้าให้ได้ล่ะ
แล้วจะทำหน้าภูมิใจไปเพื่อ
คุณนานามิหนูไม่ยอมยกพี่ชายให้หรอกนะ
เอ๊ะ
ฮะ
ฮะ
ยูโกะน่ะเข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณมาจิโร่น่ะเป็นเด็กมีปัญหาที่ต้องพึ่งพี่ชายเท่านั้นแหละแต่คุณนานามิน่ะคนที่ดูท่าทางเพียบพร้อมแบบนี้พี่ชายอาจสนใจเป็นพิเศษ
ฉันเองนะ
ใช่สิ เพราะเธอชอบใช้คำศัพท์ผิดๆ ตรงจุดสำคัญชวนให้เข้าใจผิดตลอดเลย เฮ้ย ฉันเองแค่วันนี้วันเดียวก็รู้สึกเหมือนโดนอัดจนจุกยังไงก็ไม่รู้สิ อ่าฮะ เป็นอะไรเหรออายามะ
เอ๊ะ เปล่าหรอกแค่คิดว่าตอนคันดะคุงคุยกับคุณยูโกะจังและมาชิโร่ดูท่าทางเธอสนุกอะไรแบบนี้น่ะ
นี่เธอเห็นเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ
โซราตะอยู่ข้างลิต้างั้นเหรอ
เออไม่ใช่
ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะตัดสินใจแล้วว่าจะพักอยู่ที่ห้องโซราตะจนกว่ามาชิโร่จะยอมกลับอังกฤษด้วยกัน
เอ๊ะฉันไม่รู้เรื่องเลย
โซราตะคือศัตรู
ไม่ใช่ไฟ
นะรุ่นน้องคุงเดี๋ยวกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว
ฉันน่ะขอฝากฉายาราชานักฟันหญิงให้กับนายตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะโซรตะ
ดาก็คิดว่าอยู่แล้วแล้วนะ แต่ว่านายน่ารำคาญ
โซราตะคนบ้า
เออ
โซราตะคนบ้า
เอ๊ะเอ๊ะ
โซราตะคนบ้า
จากนี้ไปจะเริ่มการแข่งขันและต่อคำเพื่อกระชับความสัมพันธ์ญี่ปุ่นอังกฤษแล้วนะจ๊ะ
จู่ๆก็อยากเล่นเฉยเลยนะ
เอาเลยจะยกอีกครึ่งหนึ่งของโลกให้เจ้าเอง ต่ออ่ะ
แอบตามรถข้างหน้าด้วยนะคะ คุณคนขับรถ
เยี่ยมมากริต้า
มาชิโร่จัง ทุกคนจงโกหกซะขำซะ
โซราตะคนบ้า
เออ
หมีแห่งป่าเองจ้า มีบริการวาดรูปบนไข่เจียวด้วยซอสมะเขือเทศนะอ่ะรุ่นน้องคุ
ฉันจะเขียนเอง
อ๋อ
โอ้ต้องเลือกแล้วนะรุ่นน้องคุงฉันกับมาชิโร่จะเลือกคนไหนกันนะ
ใกล้เกินไปแล้วนะครับรุ่นพี่
ฉันกับรุ่นน้องคุงยังไงก็สนิทใกล้ชิดกันอยู่แล้วล่ะ
จะวาดภาพเหมือนที่หน้าเลยครับ คงฮือฮามากเลยล่ะ
ที่ทำเพราะรู้สึกหงุดหงิดนะ
ไงกันน่ะ
ออกจะน่ารักดี
อ้าวรีบหันหลังมาสิอ๋อฮะยาย
เป็นอะไรงั้นเหรอ
ที่เป็นอะไรมาตัวเธอนั่นแหละทำไมถึงใส่ชุดแมวนั่นด้วยสภาพแบบนั้นได้ล่ะฮะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ยังใส่กางเกงในไว้อยู่
แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยไอ้ของชิ้นเดียวนั่นกางเกงในไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
ฉันเชื่อมั่นในกางเกงใน
เฮ้ย ฮะ นี่มัน เอ๊ะ
ห้ามมองนะ
เอ้ย
อย่ากันสิ
เออแย่สิโทษทีนะเอ้ยเฮ้ยนี่หรือว่า เธอถอดเสื้อผ้าออกเพื่อลดน้ำหนักตัวอย่างนั้นเหรอ
ทำไมถึงรู้ได้ล่ะ
มีตำนานเล่าไว้ว่าถ้ายืนด้วยขาข้างเดียวน้ำหนักจะลดลงนะ
โกหกกันนี่
ขนาดไหนกันล่ะเนี่ย
มากซะจนนอนไม่หลับเลยล่ะ
ครับครับเข้าใจแล้ว ใช้มีดทำครัวก็ได้ จับแบบนั้นมันจะไปแทงคนแล้วไง
จับแบบเนี้ยถนัดมือ
อย่าหันมีดมาทางนี้ นี่เธอทำไมถึงอยากทำอาหารล่ะ
ก็อยากทำ
ฉันว่าพอเหอะชินนะทำอาหารไม่ได้หรอกฉันว่าเลิกคิดไปเลยนะ
เรื่องนั้นฉันไม่ยอมหรอก
ถ้างั้นก็จับมีดดีๆสิ